ของเราเป็นไงบ้างคะไม่เหงาแล้ว
วาเลนไทน์เหรอคะดีค่ะดีค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆ
อา เออ
<laughs>
ให้กันไหม
ก็มีแบบว่าปกติทั่วไปค่ะตามแบบ ตามภาษาใช
อา
่
อ่ะเหมือนมีคนเอารูปมาเทียบว่าเอ้ยเราไปเที่ยวที่เดียวกันไปด้วยกันอะไรอย่างงี้ที่เชียงใหม่
อ๋อ ค่ะ
อืม
ก็มีไปเที่ยวบ้างค่ะมีไปก็คือเหมือนแบบว่า
ที่กันบ้างอืม
เหมือนเราชอบเที่ยวเหมือนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีไปทริปไปอะไรอย่างเงี้ยบ้างค่ะ
ก็คือชวนกันไปไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไปกันหลายคนนะคะไม่
อา
ค่ะ
ได้ไปสอง
ดี
ไปเป็นกลุ่มเพื่อน
อืม
ใช่ค่ะไปกับกลุ่มเพื่อน
ดรีมยังอึดอัดไหมเวลาเขาโฟกัสเรื่องเรากับมีนอะไรอย่างเงี้ย
อึดอัดไหมเออคือจริงๆปกติทั่วไปก็ไม่อึดอัดตอนนี้อึดอัดนิดหน่อยค่ะ
<laughs> ก็เพิ่งไปชิลๆเออไม่มีอะไรชิลๆเออ
<laughs> อึดอัดนิดหน่อย ค่ะ อืม
เป็นไงบ้างอะถ้าเกิดว่าพอเราโดนโฟกัสมากขึ้นน่ะ
คือจริงๆอะค่ะตามชีวิตหนูทั่วไปก็คือตามจริงเราทำตัวปกติมากๆไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบว่าอึดอัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะมาอึดอัดแบบช่วงแบบว่าสมมติโดนถามเฉย
ตอบคำถาม เหมือนว่าเราเกร็งไหมเวลาสื่อทักเยอะๆเหมือนว่าเราเกรงใจที่จะตอบคำถามเรื่องนี้เพราะเกรงใจว่าเออจะ
ๆก็เกรงใจ ใช่
กระทบกับงานเขาอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็เกรงใจ
แล้วความสัมพันธ์ตอนนี้มันเป็นยังไง
เกรงใจ
เป็นไหม
คืบหน้าขึ้นกว่าเดิมไหมสนิทกันมากกว่าเดิม
อืม
คือ
อะไรอย่างนี้
ก็สนิทกันเรื่อยมากกว่าเดิมอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ผ่านมานานแล้วซึ่งเราก็คุยกันเรื่อยๆแล้วกันค่ะ
อืม เรามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆใช่ไหมดี
ใช่ก็ไปเรื่อยๆไม่รีบค่ะ
อืม อืมเหมือนล่าสุดที่เวลาเขาออกตัวเขาเองก็โดนไอ้นี่เยอะเหมือนกันคอมเมนต์เยอะเหมือนกันเวลาตอบคำถามเรื่องดรีมบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ชัดเจนสักทีเขาเป็นห่วงดรีมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา ใช่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะหมายถึงว่าเหมือนเราคุยกันสองคนเรารู้กันว่ามันประมาณไหนมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็บอกว่า
อืม
เราก็ไม่ได้รีบอะไรเราก็ไปเรื่อยๆของเราอยู่แล้ว
แต่มีแฟนคลับหลายคนที่เป็นแฟนคลับทั้งคู่แล้วรู้สึกชอบเลยอะไรเงี้ยอยากให้แบบชัดเจนกันสักทีอะไรอย่าง
ค่ะ
เออ
เงี้ย
อ๋อมีแฟนอ๋อมีแฟนก็ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมาก
แฟนคลับที่สนับสนุนไงอยากให้เป็นแฟนกันจริงๆอะไรเงี้ย
อ๋อก็
เออจริงให้เปิดตัวไม่ใช่จริงๆเป็นเปิดตัวสักทีอะไรเงี้ย
เออเออ
คือเรื่องเปิดตัวอะจริงๆแล้วอะค่ะจริงๆแล้วว่า อย่างที่ดรีมบอกไปว่าดรีมอะไม่ดรีมกับมีนไม่ได้ปิ
อา
ดอะไรแต่ว่าแค่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ออกมาพูดอะไรมากมายเฉยๆใช่แต่เราก็แบบว่าเรื่อยๆอะค่ะ
ว่ายืนยันสถานะ
อา
อืมแล้วตอนนี้เรียกแฟนไหมคะดี
ใช่ ไม่รีบละกันเราคุยกันเรื่อยๆก่อนดีกว่า
อายังไม่รีบ เออ
อ่ะ
ค่ะ
แล้วกับส่วนที่เขายังไม่ชอบเราล่ะตรงนี้เรา
ส่วนที่ค่ะอ๋อหมายถึง
หมายถึงว่าอาจจะมีแฟนคลับบางคนที่ยัง
เออแบบกลุ่มที่เขาแบบ
เออมี
แบบไม่อยาก
เออ
คนแบบ
เออไม่อยาก
จริงๆอุ๊ยต้องให้เวลาเขานิดหนึ่ง
เออ
อา
ก็คือเราเข้าใจ
เรารู้สึกว่าเขาใช่เราเข้าใจคือเขาอยู่ด้วยกันมานานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจอะไร
อา อา
ใจกว้างไปตั้งนานมาก
ใช่ หมายถึงว่า
เออ
ผู้หญิง
เราก็
นางเอ
หายาก
แบบอยากจะ
ก
มาก
เออผู้หญิงหายาก
เราอยากจะฝากเนื้อฝากตัวแบบอุ๊ยอย่าแบบอะไรกับเราเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่มีคนรักดรีม
จริงๆกลัวมะจริงๆกลัวมะ
ตอนตอนแรกๆกลัวแต่ที่กลัวกว่าหนูคือคุณแม่นะคุณแม่แบบว่ากลัวเขาจะแบบว่าจะมาทำอะไรหรือเปล่าแต่ก็ไม่หรอกหมายถึงว่าเขาก็คือแบบ
อา อืม เออ
แค่เหมือนจะเป็นแบบอารมณ์แบบว่า บางคนอาจจะเป็นเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเหมือนแบบอารมณ์ส่วนใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรมากอะค่ะ
แล้วเราต้องคุยกับครอบครัวเรายังไงให้เขารู้สึกสบายใจ
เราก็บอกเขาว่ามันไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แค่แบบว่าเหมือนแบบ แสดงความรักมันเป็นวิธีการแสดงความรักของเขาอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบ
อะฮะ
แสดงต่อศิลปินที่เขาชอบอะไรประมาณนี้ค่ะก็ต้องแบบพยายามอธิบายให้เขาเข้าใจ
อย่างตัวเรากับ
มินต้องมาอธิบายเองไหมมินต้องมาอธิบายกับคุณแม่ด้วยไหม
ก็ หมายถึงมีนเหรอคะอ๋อไม่ๆๆก็อธิบายได้ค่ะ
เออ
<chuckles>
ใช่ดรีมก็คุยกับคุณแม่ของดรีมเอง
แสดงว่าทั้งสองครอบครัวก็คือรู้แหละว่าณตอนนี้อยู่ในรูปแบบไหนสถานะไหนอะไรอย่าง
ต่างคน
อ
งี้ใช่ไหม
เออ
ารู้ค่ะรู้ค่ะ
เพิ่งผ่านวันเกิดมาเมื่อวันสองวันนี้เนอะมีน
อาใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันเกิดปีนี้ของเขาเป็นไงบ้าง
ดี happy นะคะ happy ไปแบบว่ามี fan meet ท
แฟนคลับ
ี่เจ้าพระยาเอ๊ยใช่ไหมที่แบบขึ้นเรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรา
เรามีของขวัญ
ก็ดู happy
แล้วคำอวยพรของขวัญอะไรให้เขาไหม
พิเศษอะไรให้ไหมคะ
อืม
ก็มีเหมือนปกติทั่วไปเลยค่ะก็ให้ตามให้ตามมาตรฐานนะคะตามแบบ
ถามมาตร
<laughs> ตามมาตรฐานตาม
ฐานของพี่กับของหนูอาจจะไม่เหมือนกันไง
เออเป็นอะไร บอกได้ไหมดีมเป็น
พอบอกได้ไหม
มาตรฐานของ
อะไรคะ
เออพอบอกได้ไหม
หนู
เป็นอะไรคะดีมบอกได้ไหมคะ
บอกไม่บอกแล้วกันไม่บอกแล้วกันเดี๋ยว
เออ
อย่าง
เออ
อย่างแบบว่าสุดตอนนี้มันก็คือเปิดเผยรักใครชอบใครคือหรือมันเป็นแฟนเราก็รู้ว่าเราอึดอัดไหมที่เราแบบไม่ได้มีรูปคู่ลงกับแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตามโซเชียลเลยใด
อ๋อ คือจริงๆมันก็ไม่ได้อึดอัดค่ะคือรู้สึกว่า อย่างที่ดรีมพูดไปแหละว่าจริงๆแล้วว่าดรีมพวกดรีมใช้ชีวิตกันปกติมากอะไรเงี้ยแค่ไม่ได้แบบลงรูปไม่ได้แบบว่าจะแบบว่าแสดงออกทางสื่อ social เยอะเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมีแต่ถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็เลย
เก็บไปดูกันสองคนเงี้ยเหรอคะ
อามี ก็มีบ้างมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างมี
มีบ้างมีบ้าง
เออ
บ้าง
ๆพร้อมลงเมื่อไหร่คะ
เออ
ฝั่งนู้นก่อนเลยค่ะ
อาไปถามฝั่งนู้นไปถามฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก่อนดีกว่า
คือรอให้เขาเปิด
ฝั่งนู้นก่อนดีกว่าค่ะใช่
อืม
เราเป็นผู้ตามดีกว่า <chuckles>
เออ
ค่ะ
อย่างผลงานล่าสุดเนาะกับเพลงของเราเองมีนก็บอกว่ามีนแบบอ่ะแอบบัฟนิดนึงว่าได้
ค่ะ
เออ
ดู MV ก่อนด้วยแล้วก็ให้เรา
ก่อนเลย
เออ
100% ในการโชว์กับเพลงชิ้นนี้
เออ โชว์ skill เออ
เออก็นั่นแหละค่ะก็ต้องร้อยถ้าไม่ร้อยเดี๋ยว <laughs>
เออ อ่ะใช่เขาพูดอย่างนี้เหมือนกันเขาพูดอย่างนี้เหมือนกันแสดงว่าเราก็แอบดุใช่ไหม
ไม่ดูเขาก็พูดเล่นเฉยๆแต่เหมือนว่าเขาก็ได้ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ดูว่าแบบเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเหมือนเขามีเลือดของนักผู้กำกับอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะแบบว่าให้เขาช่วยคอมเมนต์ช่วยอะไรอย่างงี้
เป็นไงติเยอะไหมในเรื่องชุดเองเวิร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อไม่ติไม่ติก็เขาก็โอเคนะถือว่าเป็น MV ที่ดูแล้ว ติน้อยอา ใช่เออก็ถือว่าโอเค
แฟนคลับอยากรู้ว่าถ้าเกิดในอนาคตจะมีแบบร่วม MV เป็นพระเอก MV เป็นมีนไหมคะ
เออ
<laughs> โอ๊ยแต่จริงๆพระเอก MV เป็นมีนเหรอคะ
เออ
เราต้องมาแย่งกัน3คนน่ะสิใช่ไหมคะ
เราแย่งกันไงเราแย่งกัน
มีลุกขึ้นบอก
อาจจะเป็นเพลงช้าเพลงต่อไป
ก็อาจจะเป็นไปได้ไม่รู้เพราะเรายังไม่ได้เลือกพระเอกค่ะใช่
อ่า
ค่ะ
โอเค
โอเค
ประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไป
จับเลิกก่อน
ยืนโพสท่าสวยๆ
หนู
อารมณ์คุยเรื่องเพลงกับเรื่องนี้ feel แบบ